คนใต้นะคนหนึ่ง
สวัสดีครับ วันนี้แอบเข้าเร็วกว่าปกติ 10 นาที ปกติว่าจะไลฟ์สดประมาณสัก 11 โมงนะ FC แต่รู้สึกว่า อยากทานข้าวก็เลยมาเร็วนิดนึง วันนี้มาพร้อมเรท อัปเดตล่าสุด แก้วอ่ำเจริญ วิสัย พจนาถวิชาญ ปุณสันเทีย สวัสดีทุกคนที่เข้ามา 49 ท่านแล้ว วันนี้หงแดงวิเคราะห์ชนเรทนะ สู่ชาติบูชาสวัสดีครับ บ่าวอำนาจสาวเมืองน่าน สวัสดีครับ ชัยนัทเกตทิม FC อุตรดิตถ์สวัสดีครับ สมจิตศรีศาสนาขอมวยเด็ดช่อง 71 ตัวครับ ค่อยๆฟังไปนะ FC วันนี้ถือว่าเป็นไลฟ์สดข้อมูลทางตรงนะ มาพร้อมเรทอัปเดตล่าสุด เรทวันนี้ขออนุญาตหยิบยกเอาเรทของ มวยหูตีหมอชิดมาใช้นะ FC หงแดงมองว่าเรทเนี่ย ถือว่าเป็นมุมมองของกูรูเกาจิ้งเขามองมวยไทย7สีไปในทิศทางไหน สมมิตรศรีศาสนา สวัสดีครับ สมศักดิ์แจ่มจันทร์ อภิชัย มานะ สวัสดีทุกคนนะ FC วันนี้เรท ได้เรทของตีหมอชิดมาวิเคราะห์ชนเรทนี่เป็นมุมมองของกูรูที่เขามีความเชื่อมั่นต่อมวยไทย7สี วันนี้มีเรทของช่อง 8ด้วยนะ FC ของสจ.วิชิตอ่องละอแล้วก็ เป็นเรทท่อน้ำไทยทีโอเกียรติเพชร สุชาติสวัสดีครับ เวอร์ชิงสวัสดีครับ เซียนเหนือเมฆโอ้โห <laughs> ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ คือถ้าเกิดว่าเราพูดในรูปแบบของช่างก่อนชก เราก็จะเน้นนะข้อมูลที่เราเห็นแล้วก็เน้นที่ตัวนักมวยใครพามาซ้อมที่ไหน มาขาดมาเกิน ข้อมูลเหล่านี้คือต้องเป๊ะนะ FC มันต้องเป็นข้อมูลที่เป๊ะ ที่เที่ยงตรง FC หงแดง FC มวยไทย7สีคือเป็นข้อมูลที่สามารถสัมผัสได้จับต้องได้ นะเราเห็นยังไงเราเล่าอย่างนั้น บางที บทวิเคราะห์หงแดงออกมาเนี่ย อาจจะเข้าหมดนะ FC อาจจะเข้าหมดทุกคู่แต่เมื่อมาเห็นหน้างานแล้วมันทำให้ต้องเปลี่ยนใจ อันนี้ก็ไม่ว่ากันนะวิสัย อาทิตย์นี้คู่5คู่6หน่อยมวยมีน็อกอย่างน้อย2คู่ ก็ทายเข้ามาน็อกคู่ไหนมีเสื้อให้ <laughs> เวอร์ชิงสุดยอดครับพี่ขอบคุณครับ คือก่อนอื่นนะก่อนอื่นไม่ได้ว่าใครทั้งสิ้นนะอยากจะบอกว่า ถ้าคุณต้องการความจริงใจจากใครอ่ะคุณก็ต้องแสดงความจริงใจให้เขาเห็นก่อนว่า เรามีความจริงใจกับใครบ้างนะ ในเบื้องต้นก็ประมาณนี้แหละ วิสัยคู่3วิสัยคู่1โอ้โห เล่นไพ่คู่1คู่3เอาคู่เดียวคู่เดียวได้เสื้อมีเสื้อแจกนะ มีเสื้อแจก วันนี้มวยไทย7สีก็ ท่านใดที กรรมการวันเก่งอะไรขนาดนั้นคนเดียวตัดสินได้ทั้งรายการ พูดตรงๆนะ FC แค่1คู่ก็เหนื่อยแล้ว 1คู่ก็เหนื่อยอันนี้ คุณล่อไปตัดสินซะแบบ 7-8 คู่ เวอร์นะบอกอยากจะบอกว่าเวอร์โอเคถ้าคู่สลับคู่ได้พักบ้างก็ไม่มีปัญหา ถามบอกกรรมการ คนนี้เก่งไหมเก่งนะเป็นกรรมการจากฝรั่งเศสมาถ้าหงแดงจำไม่ผิดนะตัดสินวัน แกพูดภาษาไทยได้แล้วก็ตัดสินเก่งมากๆเก่งคนนึงอะนะพอดีตัดสินหลายคู่เบลอ อาจจะเบลอก็ได้เหนื่อยนะ บ่าวอำนาจเจริญเมืองน่านคู่3ครับโอเค พิมพ์มา หงแดงอยากจะให้เข้าไปพิมพ์ในช่อง YouTube หงแดงอ่ะเพราะหงแดงจะอ่านทุก คือตอนนี้คือไลฟ์สดปุ๊บมันจะหายไปเลย FC ทักเข้ามาหงแดงอ่านปุ๊บมันจะหายแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในช่อง YouTube หงแดงเข้าไปอ่านมันเจอหงแดงจะได้จดไว้ว่า ใครให้ข้อมูลคู่ไหนยังไงไม่งั้นเราจะเช็คไม่ได้ว่าใครให้คู่ไหนบ้าง เพราะ FC หงแดงที่เข้าไปดูที่ช่อง YouTube นะ สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีการ มีของชำร่วยแจกของฝากนี่หงแดงจะอ่านทุกคนเลย ว่าให้คอมเมนต์ยังไงเหมือนอาทิตย์ที่ผ่านมาเด่นเจอกับเพชรสังวาน ถ้าเด่นก็1เพชรสังวานก็2หงแดงเข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์ เพื่อที่ถ้าเราไม่อ่านทุกคอมเมนต์เราก็ไม่สามารถที่จะให้ทัศนะให้คอมเมนต์ได้ว่าใครเข้ามาดูยังไง อ่านทุกคอมเมนต์นะ FC หงแดงอ่านทุกคอมเมนต์จริงๆ สำหรับ FC หงแดงตอนนี้138ท่านขอบคุณเป็นอย่างสูง เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์บ่าวอำนาจอย่าลืมเข้าไปดูย้อนหลังนะแล้วก็พิมพ์มาว่าคู่3โอเคนะ ถ้าถูกมากกว่า1คนก็ จับฉลาก หงแดงจะพยายามทำเสื้อนะ FC เดี๋ยวหงแดงจะทำเสื้อ เป็นเสื้อ สีเขียวนะชอบไหมสีเขียว ว่าจะทำเสื้อแจกนะอาทิตย์ละตัวอาทิตย์ละตัว จะหมุนไปเรื่อยนะ จะหมุนไปเรื่อยจะแจกอาทิตย์ละตัวอาทิตย์ละตัวไม่มีตังค์นะ FC แต่ก็อยากแจก FC อยากหาเสื้อให้ FC ใส่ แต่หงแดงดูว่าเสื้อสีเขียวเนี่ย เป็นเสื้อพิมพ์ลายนะเดี๋ยวหงแดงทำเสื้อพิมพ์ลายแจก FC เสรีน้อยศรีวิเศษอาทิตย์นี้มีรางวัลไหมครับ ก็เข้าไปดูที่ช่อง YouTube อาทิตย์นี้มีรางวัลไง คือน็อกคู่ไหนน็อกบ้างน็อกคู่ไหนน็อกเอาแค่น็อกก็พอมีคู่ไหนน็อกบ้าง อาทิตย์นี้มีน็อกไหมถ้าทายถูกมาถูกมากกว่า1คนก็จับฉลากนะ FC นะนับเนี่ยไม่เอานะเอาน็อกอย่างเดียวอาทิตย์นี้มีคู่ไหนน็อกบ้างก็ทายมา โอเคนะพี่เสรีน้อย สิริบูล นวมกิ่งคู่3โอเคอย่าลืมเข้าไปดูย้อนหลังแล้วก็พิมพ์ชื่อตัวเองไว้ สำหรับคนที่ได้เสื้อได้กางเกงก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรมาให้หงแดงนะ แพ้ยากตัวไหนครับพี่วันนี้โอ้แพ้ยากวันนี้ มันมีหลายคู่นะ ที่หงแดงมองว่าแพ้ยากอย่างเด่นพยัคฆ์ก็แพ้ยาก ยอด ET ก็แพ้ยากนะในมุมมองของหงแดงนะ ชัดชัยน้อยก็แพ้ยาก สุวรรณา ทับชัน1ครับโอ้โหบ่าวอำนาจ คู่แรกไม่โดนนับ แค่คู่2แค่เมาไม่ถึงนับคู่3นับ1ครั้ง2นอนเลยโอ้โห โอ้ยแน่นอนเนี่ยเสรีน้อยศรีวิเศษคู่1ครับน็อก โอ้โห แนวอยากแนวกิน FC คู่3คู่5ครับโอเคCA GG ทักทายสวัสดีครับพจนาถคู่2วันนี้นะวันนี้เรามาที่คู่1ก่อนนะ FC คือหงแดงอยากจะให้ FC ที่เข้ามาชมได้ทราบถึงว่า นักสู้แต่ละคนเป็นยังไงชัดชัยน้อยเนี่ยซ้อมอยู่เพชรเกียรติเพชรนะ FC เลิฟอินเนี่ยซ้อมอยู่ สภูมิพัฒน์ เมื่อเช้าเนี่ยพี่ช้างพามาส่วนชัดชัยน้อยเนี่ย พี่แขกเหนือปัตภีสิทธิ์ขุนพามานะ เจนสวัสดีครับ สมัยนามสุรินทร์สบายดีครับผม ชัดชัยน้อยเนี่ย20จากสงขลาขณะที่เลิฟอิน21จากนครศรีธรรมราช มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงต่างจังหวัดเก๋าเกมก็ต้องเลิฟอิน แต่ถ้ากรุงเทพเนี่ยก็ต้องชัดชัยน้อย ชัดชัยน้อยนี่นะอาวุธดีนะ FC แต่ปัญหาของชัดชัยน้อยติดแอคไปนิดนึง ติดแอคติดหล่ออะไรประมาณนี้นะ FC เรทเปิดขึ้นมาเนี่ยเรทเปิดขึ้นมาชัดชัยน้อยต่อ 5-3 มวยคู่นี้น้ำหนักนะชัดชัยน้อยมีมาตามพิกัดขณะที่เลิฟอินนี่มา 126.6 ขาด 0.4 มวยคู่นี้นะบทวิเคราะห์หงแดงให้อยู่ไปที่ฉัตรชัยน้อยเลทนะเลทเปิดให้ฉัตรชัยน้อยต่อ 5-3อยากจะบอกว่าเลิฟอินนี่หายไปนานนะฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะน็อกขุนโด่งยก3วันนั้น สับศอกนะขุนโด่งหลับ มวยคู่นี้ถ้าพูดถึงอาวุธมวยแล้วก็ต้องฉัตรชัยน้อยแหละ เคลื่อนไหวตลอดขณะที่เลิฟอินหายไปนาน กลับมาภาค เนี่ย ชนะน็อกยก3ขุนโด่ง ฉัตรชัยน้อยนี่ขวาขณะที่เลิฟอินซ้ายนะ FC จะได้ทราบข้อมูลซ้าย มวยคู่นี้ยืนเทียบสัดส่วนวันนี้ฉัตรชัยน้อยดูลอยกว่า วิสัยคู่สองแก้มือล้างตา ได้เสร็จ ธนพลศรีวงแก้วทักทายสมัยนามสุรินทร์ขอหนึ่งตัวครับโอ้วันนี้ถ้าคู่หนึ่งก็ชอบไปที่ฉัตรชัยน้อยนะ วันนี้คู่หนึ่งก็ชอบไปที่ฉัตรชัยน้อย เมื่อเช้าได้คุยกับพี่แขกพี่แขกบอกว่า นักมวยบางคนที่มาฝากซ้อมที่เกียรติเพชรนะ เข้ามาฝากซ้อมที่เกียรติเพชรเนี่ยบางทีพี่แขกพูดมากไม่ได้นะในบางเรื่องเนี่ยเราพูดตรงๆเลย คือ จะพูดจะเตือนอะไรก็มีลูกเกรงใจแต่วันนี้นักมวยเป็นเครือของพี่แขกเลยตรงเลย พี่แขกเป็นเทรนเนอร์ดูแลเองทั้งสองคนทั้งฉัตรชัยน้อยทั้ง เด่นพยัคฆ์วันนี้พี่แขกบอกว่า2ตัวยก <laughs> อันนี้เล่าให้ฟัง เราได้ยินมาเราก็เล่าให้ฟัง789นายจันจิตน้อยสวัสดีครับอาจารย์วันนี้ขอ40นะครับโอเค สาธิต SWS คู่2ครับ สัน สดสดาสดสดา เวียงจันทร์ครับผมโอ้ยสบายดีเนาะอยู่เวียงจันทร์สบายดีฝนตกบ่เวียงจันทร์ วิภางิ้วชัยราชทำไมหล่อจังครับคุณตา <laughs> โอ้ย ผมยังไม่มีหลานเนาะ พูดตรงๆมีลูก4คนนะมีลูก4คนแต่ยังไม่มีหลานเด้อยังไม่มีหลาน <laughs> เรียกคุณตาถ้าคุณตาก็มีลูกพี่สาวได้ลูกพี่สาวลูก พี่สาวลูกพี่ชายอะไรทำนองนี้มีหลาน มิตรชัยอุทุมมาสวัสดีครับเทพพรเพชร อุดรขอ2โตกระบาลครับอาจารย์ สุภาพร มาลาหงแดงเดชอุดมโอเคสวัสดีครับผมเดชฝนตกบ่เดชเขาบอกว่าอุบลฝนตกหนักเนาะ เขมรก็ตกหนักน้ำท่วมได้อุดรมีใช่ปันเตียนเมียนไออุดรมีใช่แถวนั้นอ่ะไอแถวที่ยิ่งก็เฮ้าน่ะน้ำท่วม น้ำท่วม ทางเฮ้าเนี่ยก็ลำบากเนาะ อุบลนี่ก็น้ำท่วมศรีสะเกษก็น้ำท่วมสุรินทร์ก็น้ำท่วมโอ้ยน้ำท่วมหลายบ่ว่ากัน แต่อย่างไรเฮาก็ต้องสู้ชีวิตจะต้องก้าวเดินต่อไปนะอย่ายอมแพ้นะ FC เราต้องมีแรงบันดาลใจเป็นของตัวเองนะอย่ายอมแพ้กับปัญหาถ้าเรายอมแพ้นะ เราจะอยู่ยังไงอะ โอเคบ่ยุพาพรมาลาตกค่ะ อุดมธัญญาหาร ผมชอบมวยโอเค มาที่คู่2เนาะคู่2ฟ้ามงคลสโชคมีชัยเจอยอดมงคลปอเพชรไข่แก้ว ฟ้ามงคลมา 123.8 นะสตอเกียรติเพชรพามาต่ำกว่าพิกัด 0.2 ขณะที่ยอดมงคลมาเกิน1ปอนด์มา 125 ลดน้ำหนักมวยคู่นี้เคยเจอกันมา วันนั้นโอ้โหพลิกฝุ่นตลบ พลิกฝุ่นตลบจริงๆ FC พลิกมากวินาศสันตโล ยุพาพรมาลาเงิน แดงเงินแดง แล้วแต่ชอบนะ FC แล้วแต่ชอบ นะสามารถแสดงความคิดเปิ้ลสิริวัลจากนครสวรรค์มาแล้วพี่เปิ้ลหนุ่มใหญ่วัย28ปากน้ำโพนครสวรรค์นะพี่เปิ้ลเนี่ยปีนี้28ฝนตกวันนครสวรรค์พี่เปิ้ล เปิ้ลสิริวัล หนุ่มใหญ่วัย28จากนครสวรรค์ อยากจะเล่าถึงฟ้ามงคลก่อน ฟ้ามงคลเนี่ยต่อยที่ช่อง7เป็นประจำนะ ขณะที่ยอดมงคลเนี่ย ครั้งนี้ถือว่า เป็นครั้งแรกที่ช่อง7สี คนที่มาต่อยช่อง7นี่ไม่ง่ายนะ FC มันเป็นงานที่ยากมากเลยเพราะหนึ่งช่อง7นะ บรรยากาศของมวยช่อง7นี่จะต่างจากที่อื่น เวทีมวยช่อง7เนี่ยจะเป็นสตู ยาว40เมตรกว้าง30เมตร ยาว40กว้าง30เสียงในสตูนี่ดังมากใหญ่ นะดังมากแล้วก็ใหญ่เสียงเชียร์มีอิทธิพล แล้วพอแต่เสียงเชียร์มีอิทธิพลปั๊บเนี่ย บางทีนักชกที่ไม่เคยต่อยช่อง7เนี่ยมือไม้สั่นนะ FC มือไม้สั่นไปไม่เป็นเหมือนกัน จากที่เคยแข้งเนี่ยออกได้ดีกับออกได้ไม่ดีจากหมัดที่เคยหนักเนี่ยเป็นเบาเป็นปุยนุ่น วันนี้เหมือนกันนะมวยคู่นี้ต่อยช่อง7คุณเคยบรรยากาศเนี่ยฟ้ามงคลเชื่อก็ได้นะ FC นงหงแดงให้เล่าให้ฟัง ส่วนยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วเนี่ยไม่เคยต่อยช่อง7วันนั้นต่อยที่อ้อมน้อยนะ PPTV 36ถ่ายทอดสด พลิกไปพลิกมาอาวุธดีมากเลยเนี่ยยอดมงคลแต่ปัญหาของยอดมงคลคือ ในรอบปีเนี่ยต่อยแค่ไฟต์เดียวนะปี68เนี่ยต่อยไฟต์เดียวเอง เป็นมวยอาวุธดีนะซ้ายหน้าดี แข้งขวาก็ดีเหลี่ยมดีนะแต่ติดที่ถอยไปนิดนึง ขณะที่ฟ้ามงคลวันนี้เวทอาจจะเป็นรอง แต่ฟ้ามงคลนี่ประเภทขาแรกขาลุย มวยคู่นี้วันนี้นะเลทเปิดฟ้ามงคลต่อ19วันนี้ให้อยู่ไปที่ฟ้ามงคลวันนี้สรีระรูปร่างได้เปรียบนะ ขณะที่ FC ที่ได้ดูคลิปรีวของหงแดงจะเห็นว่ายอดมงคลนี้หน้าตาก็ใส ถือว่าความพร้อมดีมากเลย คู่2ใส่ฟ้ามงคลครับพี่หงแดงกระดูกดีกว่า ก็เป็นไปได้ เปิ้ลสิริวัลได้มีอายุเท่าไหร่อาจารย์ถึงยังไม่มีหลานเขาอีกนะ <laughs> ปีนี้56ย่าง57เกิดปีวอก เกิดปีวอก11อุดมธัญญาหารแฟมิลี่ชัดชัยน้อยยอดมงคลเด่นพยัคฆ์ยอดอีทีเด็ดวันนี้ ยอดกระบี่ขอตัวเดียวกลับบ้านวันนี้ชอบมากนะหงแดงชอบมากวันนี้ชัดชัย วันนี้ชอบมากคือเด่นพยัคฆ์ โอเคนะมาที่คู่3คู่3แสนวริศเบนซ์พระราม2เจอกับเด่นพยัคฆ์ศักดิ์สตูล แสนวริศเนี่ยมา 124.8 ขาด 0.2 ขณะที่เด่นพยัคฆ์มา 125.2 เกิน 0.2 ลด 0.2 นะ ชำนินะแสนวริศ ลูกชายของแสนชัยจิระเกียงไกรคุ้นเข่าเขย่าขวด เด่นพยัคฆ์นี่จากสตูลนะสตูลโมเดลสตูลโมเดล เมื่อเช้าเนี่ยก็พี่แขกพามา ชาติพยัคฆ์พามา พูดถึงเด่นพยัคฆ์เนี่ยอาวุธคมนะ FC นี้เราเล่าให้ฟังเด่นพยัคฆ์เนี่ยอาวุธคมมาก ศิลปะยอดเยี่ยมช่อง7นะ ในรอบปีหรือในรอบปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ย น็อกด้วยศิลปะโกยเงินรางวัลไปกว่า 90,000 บาท อันนี้หงแดงคุยกับนักมวยมานะ FC ยุพาพรมาลารุ่นพ่อหนูเลยค่ะ ก็น่าจะเป็นไปได้ครับลูก นะก็น่าจะเป็นไปได้ เพราะ บางทีคนรุ่นอารุ่นลุงเนี่ย คือทำงานมานานแต่ไม่เคยออกสื่อแต่เมื่อออกสื่อแล้ว ก็อย่างที่ว่าเนี่ยแหละ อย่างที่ว่าเนี่ย ก็อย่างกว่าที่จะมาออกสื่อได้เนี่ย ก็ต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้เล่าถึงหงแดงสุรินทร์ก่อนนะหรือว่าอธิปัตย์หาสุข ถ้าแถวบ้านนอกเขาจะเรียกผมชื่อพี่แตนพี่แตน หงแดงเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยทำงานอยู่ยอดมวยเอกนะนี่เล่าพื้นเพให้ฟังนิดหนึ่งเมื่อก่อนอยู่ยอดมวยเอก เราไม่รู้ว่าวันหนึ่งเราจะได้มาทำอย่างนี้หรอก เราก็ ทำบทมวยทำสคริปต์มวยโดยมีอาจารย์พิษณุนินกัด เขาก็สอนเราไปเรื่อยนะแต่เขาก็ไม่ได้สอนว่าอันนั้นเป็นประโยชน์อันนี้เป็นประโยชน์ แต่เขาเน้นในเรื่องของข้อมูล คุณพิษณุนี่ข้อมูลคุณต้องเป๊ะ 100% นักมวยมายังไงขาดเกินไหม ซ้อมที่ไหนเวทที่มาเป็นยังไงมีอัดฉีดไหม ทรัพย์สินมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนยอดไม่เอก เขาจะละเอียดมากในเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นข้อมูลของพี่นุนี่ต้องเป๊ะห้ามพลาด พี่นุ จะสอนในเรื่องของสคริปต์เรื่องของความแม่นยำ มันก็ทำให้เราคิด พอแต่เรามาถึงเรามาทำตรงนี้ทุกอย่างมันต้องแม่นยำมันต้องแบบ ต้องถูกต้องมากที่สุดนะ หรือถ้าผิดก็ผิดน้อย เด่นพยัคฆ์ประสบการณ์กระดูก เป็นรองนะพี่แตน ไม่หรอก ผมมองว่าเด่นพยัคฆ์ไม่ได้เป็นรองหรอก ถ้าดูอายุนะมวยคู่นี้ดูอายุ แสนวริศเนี่ย21จากบุรีรัมย์เด่นพยัคฆ์นี่22จากละงูดูอายุนะไม่ได้เป็นรองเลย อยากจะบอกว่ามวยใต้กับมวยอีสานต่อยกันไม่ห่างนะ FC ที่ใต้เนี่ยมวยก็เยอะ ที่อีสานมวยก็เยอะ นะที่ใต้อีสานนี่มวยเยอะมาก สตูลพัทลุง สงขลาหาดใหญ่ นครศรีธรรมราช แถวนี้เมืองมวยทั้งนั้นเลย แล้วชกมวยเนี่ย มวยคู่นี้รับประกันเลยว่ากระดูกไม่ห่างแต่วันนี้นะมวยคู่นี้ คือสรีระใกล้เคียงกัน คำไม้ เข้าบ้านไผ่ขอนแก่นชัดเจนครับโอเคขอบคุณครับผม อันนี้อยากจะบอกก่อนว่ากระดูกมวยไม่ได้ห่างกระดูกมวยไม่ได้ห่างนะแต่มวยคู่นี้ พูดถึงอาวุธมวย ทรงมวยแล้วมันใกล้เคียงกันเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3แสนวริศเนี่ยถามว่าเก่งไหมก็เก่ง เด่นพยัคฆ์เก่งไหมก็เก่งนะเป็นมวยจังหวะ2จังหวะ3วันนี้แสนวริศวันนี้ แสนวริศถามบอกดูดีกว่าไหมผ่านมวยเบอร์ดีๆมา ถ้าเกิดว่ามวยเบอร์ดีๆเนี่ยแสนวริศทุกคนก็ต้องมองว่าแสนวริศ ผ่านมวยเบอร์ดีๆมาดีกว่า แต่ขณะที่เด่นพยัคฆ์ หงแดงก็มองว่าเด่นพยัคฆ์ก็เป็นมวยมีของวันนี้ถ้าพูดถึงว่าเด่นพยัคฆ์วัดชั้นปีนชั้นได้ไหม ได้มวยคู่นี้วัดชั้นปีนชั้นนะถ้าพูดถึงชื่อชั้นชื่อนะแสนวริศนี่มาก่อน แต่ถ้าพูดถึงกระดูกมวยเบอร์มวยแล้วไม่แน่ ผมเคยอยู่ค่ายเดียวกันกับเสือแบล็ค ทอพาน4ทอพาน49อ่ะ เสือแบล็คเสือแบล็คเสือแบล็ค ฟอร์มดีนะล่าสุดเนี่ย วิชาญปู่สันเทียอยู่อำเภออะไรครับสุรินทร์อ๋ออยู่อำเภอปราสาท อยู่อำเภอปราสาทแต่ไปเรียนอยู่สังขะนะ หงแดงจบสังขะ รุ่นเดียวกันกับจ่าประสิทธิ์เสื้อแดงอ่ะ จ่าประสิทธิ์ รุ่นเดียวกันกับ <laughs> เพื่อนผม หรือไม่ก็ดาบชิดพระแก้ว ถ้า FC อยู่แถวนั้นถ้ารู้จักดาบชิดพระแก้วนะก็เพื่อน นะเพื่อนกันทั้งนั้นเลย คู่สองเนี่ย วันนี้ชอบไปที่เด่นพยัคฆ์นะ FC เลทเปิดเด่นพยัคฆ์ต่อ 3-2 นะเลทเปิดเด่นพยัคฆ์ต่อ 3-2 เลทเนี่ย คู่สองนะคู่สอง ฟ้าเสมอฟ้ามงคลเลทคู่สามเนี่ยเด่นพยัคฆ์ต่อ 3-2 เลทเนี่ยตีหมอชิดส่งเลทไหมหงแดงนะวันนี้ขออนุญาตใช้เลทของตีหมอชิด ส่วนคู่เอกยอดดีทีปตททองทวีเจออีสานเหนือโชติบางแสน133 24 จาก101ยอด ET อีสานเหนือ 22 จากกาฬสินธุ์ พูดถึงเวทก่อนนะ FC เวทของยอด ET เนี่ย ปกติก็ต่อยเจอแต่ละตัวแต่ละตัวใน134 35 36วันนี้ยอด ET ขอมาเองนะ133ขณะที่อีสานเหนือเนี่ยต่อย129 30ต่อยวัน ต่อยนวมเล็กวันนี้มาต่อยนวมใหญ่ นะวันนี้มาต่อยนวมใหญ่นวมใหญ่เนี่ย วันนี้การที่คุณจะต่อยให้หลับหล่นนะ คิดโมบิลหงแดงเอาเด็ดจริงๆ2ตัว <laughs> เอางั้นเลยเหรอ เด็ดจริงๆนะวันนี้ชอบเด่นพยัคฆ์ ชอบมากเลย ชอบ1เด่นพยัคฆ์ ชอบ2ยอด ET โอเคไหม นะนี่คือเด่นเด่นจริงๆเลย2ตัวชอบมาก หงแดงจะเปลี่ยน โค้ชไหม จาน ไม่เปลี่ยนหรอก หงแดงมันไม่ใช่แมนยูเนี่ย นะ หงแดงก็ไม่ใช่แมนยู เขาให้โอกาสคนทำงานนะก็ไม่ใช่มวยเขาก็ไม่ใช่บอลงานวัด นะก็เป็นบอล เอากว่าปีนี้ลงทุนเยอะสุดในพรีเมียร์ลีกอ่ะ เขาก็ได้กำไรจากตรงไหนหงแดงเนี่ยหนึ่งขายเสื้อขายของที่ระลึก แค่ขายเสื้อขายของที่ระลึก เงินที่จ่ายไป3 3 4 500 ล้านปอนด์น่ะ อยากจะบอกว่าถ้าพูดเป็นภาษาแบบบ้านๆอุจจาระอุจจาระ ขี้ๆนะ เขาขายเนี่ยเขาขายเฉพาะเสื้อพวกนี้นะโอ้โห ของที่ระลึกเนี่ย เขาขายได้เยอะมากแล้วแฟนบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันทั่วโลก แล้วสโลแกนลิเวอร์พูลเนี่ยมันชัดเจน you are never walk alone คุณไม่มีทางเดินเดียวดายเดินเดียวดายนะ คุณไปตรงไหนก็มีแต่เพื่อนสองตัวกลับบ้าน สองตัวกลับบ้านวันนี้ก็ต้องนี่เลยเด่นพยัคฆ์กับยอดอีที เลทเปิดนะ เลทเปิดตีหมอชิดบอกว่านะ FC เดี๋ยวเลทนะ เลทเปิดเนี่ย ยอดดีทีต่อ54นะ สุรศักดิ์ปุ๊ก มึงแพมอะไรนะไอ้แว่น <laughs> ขอโทษ ขอโทษโอ้โห จริงๆนะคุณสุรศักดิ์นุชเนี่ยนะถ้าพูดแบบขอโทษจริง ถ้าพูดแบบชัดๆคุณแตน คุณจะบ่นอะไรนักหนาเอาเนื้อหน่อยอันนี้แปลงสาร ขอโทษขอโทษ ขอโทษพูดจาไม่สุภาพ นะคุณสุรศักดิ์นุทายมายังอย่าลืมเข้าไปทายด้วยนะเผื่อได้เสื้อ นี่คือมวยไทย7สีอาทิตย์ที่5ตุลาคม มาดูมวยชอบนะเอามวยชอบ FC เดี๋ยวคุณสุรศักดิ์ นุช สิโกดเอาจะรุ่นสวัสดี ซุ้มเสถียรขายเกลืออาทิตย์ที่แล้วไม่ค่อยดีครับพี่ อาทิตย์ที่แล้วถ้าเกิดว่าได้ฟังคอมเมนต์โดยหงแดงนะก่อนที่จะมีเลทก็ เข้า4คู่แต่เมื่อมีเลทอย่างมวยเนี่ยหงแดงอยากจะให้ ไม่อยากให้เข้าทุกตัวนะเลือกเอาตัวที่ดีที่สุด นะเลือกเอาตัวที่ดีที่สุดมั่นใจที่สุดแล้วก็จิ้มเอาแค่ค่าเบียร์ก็พอ อภิชัยสีม่วงโป๊ะขอเลทช่อง8ด้วยครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูมวยรักมวยชอบช่อง7ก่อนเดี๋ยวช่อง8เดี๋ยวให้ ชอบหนึ่งนะเด่นพยัคฆ์นะ FC ตามนี้สุธีหาสุขน้องชายอย่าลืมราคาช่อง8ด้วยครับโอเค ชอบ1เด่นพยัคฆ์เด่นพยัคฆ์ต่อ32ชอบ2ยอด ET นะ ยอด ET ต่อ54ชอบ3ฉัตรชัยน้อยฉัตรชัยน้อยต่อ53ส่วนชอบสุดท้ายฟ้ามงคล เสมอฟ้ามงคล อ่ะตอนนี้มาดูเรทช่อง8นะ FC เรทช่อง8เรทออกมา3คู่นะช่อง8เพชรพยัคฆ์ต่อ 11-8 โอเคไหม FC คิดโมบิล คู่มวยตู้ ที่บ้านโคกเสียวอำเภอคง สวัสดีครับผมกิติศักดิ์ใจกล้าเพชรบุรี กำลังจะหาเสื้อให้นะ ช่อง8นะเพชรพยัคฆ์ 11-8 เพชรสีคิ้ว 54 พงศิริ 54 เลทโดยมวยหูตีหมอชิด ขณะที่ช่อง5นะท่อน้ำไทยทีเคโอเกียรติเพชร ออมสิน 11-8 เอลิจา 74 เทพมงคล 11-8 สมิงดำ 53 โอเคไหม FC ที่สวัสดีครับที่ คุณได้เสื้อนะ ที่นี่ได้เสื้อนะ เสื้อสวยมากส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาให้ด้วย ส่วนใครที่ เอกราชชัยนะได้กางเกงมวยสีแดง ส่งชื่อที่อยู่มาให้ด้วยส่วนรัชกรสมันศรี พูดจาสุภาพขอบคุณครับคุณที อย่าลืมส่งชื่อที่อยู่นะพิมพ์ที่ช่อง YouTube มองแดงพิมพ์มาเลย ชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาเดี๋ยวส่งเสื้อไปให้ เปิ้ลสิริวัลเกียรติศักดิ์ใจกล้าอยู่ไหนครับนามสกุลใจกล้าอยู่อำเภอ พรหมคีรีอยู่ห่างอยู่ที่อำเภอ ปลูกเยอะเลย กิติศักดิ์ใจกล้านี่เขาอยู่เพชรบุรีนะ อยู่เพชรบุรีพี่เปิ้ลเขาเป็น FC หงแดง โอเคไหมโอเคนะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ FC เดี๋ยวจะได้ไปทานข้าวทานปลากัน วันนี้มาแต่เช้ามากเลยเล่าให้ FC ฟังก่อนหงแดงมาตั้งแต่ตี 4นะมาดูชั่งก่อนชก ทำน้ำหนักนักมวยเช็คนักมวยเพื่อ FC โดยตรงเลย นี่บางคนบอกว่า ทำไมต้องมาแต่เช้า ถ้าไม่มาแต่เช้าเราจะรู้ น้ำหนักสีหน้าแววตาแล้ว เราคิดจะทำเรารักด้านนี้ ข้อมูลเราต้องตรงนะ FC ข้อมูลของเรานี่ต้องตรง ขอบคุณ FC ที่เข้ามาติดตาม คมสันแผลงสอนยอด ET ลดเยอะจะไหวแล้วครับ ยอด ET ลดแค่ 0.4 เอง ยอด ET ลด 0.4 แล้วน้ำหนักนี้นะเป็นน้ำหนักที่ยอด ET ขอมา คุม 2 กิโลนะ ยอด ET คุม 2 กิโล วิสัยคู่ 5 ชอบเงิน อาที่ชอบเลยอย่างนี้เลยนะ เปิ้ลสิริวัน อาเขยผมก็นามสกุลใจกล้า <laughs> โอเคนะ โอเคนะ ทุกคนโชคดีมีชัย วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ